เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop เอลดีเพื่อนชาวคุกกี้รันเบทุกคนนะผมวันนี้นะครับก็การเล่นดราก้อนคุกกี้ดอกบัวศักดิ์สิทธิ์กันนะผมก็สำหรับใน patch นี้เนี่ยได้มีการ buff ตัวของดราก้อนคุกกี้ดอกบัวศักดิ์สิทธิ์มาพร้อมกับตัวของสัตว์เลี้ยงของมันทั้งสองตัวเลย ทั้งสัตว์เลี้ยงระดับ Epic แล้วก็สัตว์เลี้ยงระดับ Legendary ที่ผมเล่นอยู่นะผมขอประเดิมด้วยสัตว์เลี้ยง Legendary ก่อนเนาะเพราะว่าใน patch นี้เนี่ยการ buff มาสัตว์เลี้ยง Legendary ค่อนข้างใช้งานได้ดีกว่าเห็นผลชัดมากนะผมโอเคก็สำหรับดราก้อนคุกกี้ดอกบัวศักดิ์สิทธิ์เนาะสำหรับตัวคุกกี้เนี่ยก็ได้มีการ buff เนาะเพิ่มคะแนนทั้งความสามารถของตัวคะแนนกลีบดอกบัว อันนี้เป็นความสามารถ candy เนาะแล้วก็คะแนนไอตัวเยลลี่ดอกบัวเนาะที่เป็นความสามารถหลักเนี่ยก็มีการเพิ่มคะแนนเนาะรวมถึงมีการปรับเรื่อง mechanic การเพิ่มแต้มนิดน้อยๆแต่ว่าหลักๆก็ไม่ได้ปรับอะไรมากนะผมหลักๆก็คือการเพิ่มคะแนนนะตัวคุกกี้เนี่ยจังหวะเหมือนเดิมนะผมเลือดก็เท่าเดิมเนาะส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยอันนี้ค่อนข้างปรับพอสมควรอยู่นั่นก็คือมีเรื่องของการปรับ cool time ใหม่นะผมสำหรับสัตว์เลี้ยง Legendary เนี่ยมีการปรับ cool time ที่ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนั่นก็คือตัวของมังกรเกล็ดบัวเนี่ยมีการเพิ่ม cool time ขึ้นมาจากเมื่อก่อนนะผมอีก สี่จุดสี่ วินาทีเนาะ สี่จุดสี่ วินาทีเนี่ยเยอะมากนะผมหมายถึง cooldown ต่อรอบนะมันทำให้จังหวะการเสกของสัตว์เนี้ยของสัตว์เลี้ยงเนี่ยจากที่เมื่อก่อนมันเสกได้ค่อนข้างเร็วกว่านี้เนี่ยตอนนี้มันเสกช้าลงค่อนข้างเยอะนะผมดังนั้นในเรื่องของจำนวนการผลิตขวดเลือดอะไรเงี้ยมันก็จะช้าลงตามไปด้วย ก็ทำให้ในการเล่นกับดอกบัวเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยดอกบัวถ้าเล่นกับสัตว์เลี้ยงของมันเนี่ยทั้งคู่เลยนะเลือดมันจะเหลือพอค่อนข้างเยอะที่ทำให้สามารถตกหลุมได้อีกทีหนึ่งนะผมแต่พอมันปรับสัตว์เลี้ยงมาเนี่ย พอเอาไปเล่นลองแล้วเนี่ยปรากฏว่าเลือดเนี่ยมันเหลือค่อนข้างเป๊ะกว่าเดิมมากนะผมด้วยความที่สัตว์เลี้ยงเนี่ยกว่าจะผลิตอีกทีนึงก็คือใช้เวลากว่าเดิมนานค่อนข้างเยอะนะผมเลือดที่ได้ลงมาเนี่ยมันก็เลยน้อยตามไปด้วย ก็เลยทำให้ดอกบัวเนี่ยในปัจจุบันถ้าเล่นคู่กับไอ้มังกรเกล็ดบัวเนี่ยคือไม่ต้องลงหลุมอีกแล้วนะผมในจังหวะผลัดแรกเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าพอสัตว์เลี้ยง cooldown นานขึ้นเนี่ยเลือดที่ได้ก็ได้ช้าลง ก็ทำให้ดอกบัวเนี่ยเลือดได้ช้าลงตามไปด้วย ก็เลือดไม่พอสำหรับตกหลุมอีกต่อไปเนาะในกรณีที่เล่นกับตัวสัตว์เลี้ยง Legendary เนาะก็ถือว่าเป็นการกึ่งๆแอบปรับจังหวะดอกบัวใหม่เหมือนกันเนาะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มแต้มปกติเนาะแล้วก็เพิ่มคะแนน combo bonus เนาะซึ่งเรื่องของ combo bonus เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเนาะสัตว์เลี้ยง Epic เนี่ยให้คะแนนเยอะกว่าตัวของ Legendary นะแต่ว่าในเรื่องของการ buff แต้มอะไรเงี้ยผมมองว่ารอบนี้ buff แต้มตัวของแต้มความสามารถเจ้าสมไม่ใช่สมบัติขออภัยนะผมแต้มความสามารถพื้นฐานของตัวสัตว์เลี้ยง Legendary อ่ะ buff มาค่อนข้างเยอะมากนะผมมันทำให้เท่าที่ผมลองไปเล่นดูอะแต้มโดยรวมเนี่ยของผลัดแรกในการเล่นคู่กับเพชร Legendary ตอนนี้มันเลยค่อนข้างที่จะเยอะกว่าพอสมควรนะเมื่อก่อนเนี่ย มันจะได้แต้มในการเล่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นผลัดแรกอะส่วนใหญ่ถ้าเล่นดอกบัวกับเพชร epic เมื่อก่อนอะผลัดแรกจะแต้มเยอะกว่าเพราะว่า combo มันเยอะกว่าแล้วแต้มสัตว์เลี้ยงมันไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นแต่พอปรับมา patch เนี้ยคือแต้มสัตว์เลี้ยงเนี่ยห่างกันพอสมควรเลยนะผมสัตว์เลี้ยง Legendary เนี่ยให้แต้มค่อนข้างเด่นชัดกว่าเมื่อก่อนมากถ้าเทียบกับตัวสัตว์เลี้ยง epic นะผมดังนั้นแต้มเนี่ยถึงแม้ว่า combo โบนัสของคู่นี้จะน้อยกว่าการเล่นคู่กับตัวสัตว์เลี้ยง epic ก็จริงนะผมแต่อย่างที่บอกไปพอแต้มของสัตว์เลี้ยงเยอะกว่าเนี่ยผลัดแรกแต้มก็เลยดูเยอะกว่าตามไปด้วยนั่นเองนะผมอ่าโอเคก็ skill ปิดท้ายไปเนาะก็อย่างนี้เห็นว่าแต้มผลัดแรกเนี่ยจะค่อนข้างแบบดูโอเคเลยทีหลังจากที่ buff มานะผมใกล้เคียงกับพวกน้องไทม์เลยเนาะก็อย่างที่เห็นว่าตรงจังหวะท้ายอ่ะเมื่อกี้ลืมให้ดูไอตัวหลอดเลือดนะครับจะเห็นว่าหลอดเลือดของตัวดอกบัวเนี่ยค่อนข้างที่จะมิดหลอดแหละก็คือเราไม่สามารถที่จะลงหลุมได้ทีนึงอย่างที่บอกไปนะผมเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันให้เลือดช้ากว่าเดิมพอสมควรนะผมพอมันให้เลือดช้าเนี่ยเราก็เลยไม่มีเลือดพอที่จะให้ดอกบัวเนี่ยลงหลุมได้นะผมคือกว่ามันจะให้เลือดก็คือดอกบัวก็ปริ่มหลอดแล้วเนาะก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเซตของดอกบัวเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงหลุมอีกต่อไปสำหรับในการเล่นคู่กับสัตว์เลี้ยง Legendary นะครับผมผลัดสองเนี่ยก็เลยต้องเปลี่ยนเหมือนกันเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผลัดสองเนี่ยถ้ามันเป็นจังหวะเดิมเนี่ยสัตว์เลี้ยงจะให้เลือดได้ประมาณสี่รอบนะครับแต่พอมันปรับเพิ่ม cool time มาเนี่ยอย่างที่บอกไปว่า cool time เนี่ยเพิ่มมาถึง สี่จุดสี่ วินะครับดังนั้นเลือดเนี่ยก็เลยจะจำนวนการให้ก็เลยจะน้อยลงตามไปด้วยก็เลยเหลือให้ได้แค่ประมาณสามครั้งนะผมผลัดสองที่เหมาะเอามาเล่นคู่กับตัวเซตดอกบัวกับมังกรเกล็ดบัวเนี่ยเลยจะเป็นพวกสมอกับมันฝรั่งอะไรแบบนี้นะผมเพราะว่ามันได้เลือดประมาณเนี้ยมันสามารถใช้ skill ท้ายปิดได้นะผมอย่างเซตถ้าเป็นเซตทำแต้มล้วนตอนเนี้ยผลัดสองที่เล่นกับตัวของเซตดอกบัวเนี่ยที่ดีที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นตัวของสมอนะผมถ้าถ้าเล่นเป็นแบบเซตทำแต้มปกติอะไรแบบนี้เนาะอ่าโอเคก็ skill ปิดท้ายไปอย่างที่เห็นว่าเลือดมันค่อนข้างแบบเป๊ะมากในการเล่นคู่กับเซตนี้นะผมแล้วก็ทำแต้มได้ค่อนข้างดีเนาะจบที่แปดร้อยยี่สิบแปดล้านนะผมมาเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด่านต่อไปกันนะครับ โอเคเรามาต่อกันที่ เอ็ม สอง กันนะผมก็สำหรับใน เอ็ม สอง เนี่ยผมจะเปลี่ยนเซตสมบัติเป็นเซตหมีเนาะแล้วก็ผลัดสองเนี่ยจะใช้เป็นตัวของมันฝรั่งแทนนะผมก็อย่างที่บอกไปว่าผลัดสองที่เหมาะเล่นกับเซตบัวเนี่ยตอนนี้หลักๆจะมีอยู่สองตัวก็คือมันฝรั่งกับตัวของสมอนะผมเพราะว่าจังหวะเนี่ยมันค่อนข้างเหมาะเล่นมากจริงๆลองเดชาก็เล่นได้ทางหูรูดส้มก็เอามาเล่นได้นะอืมเผื่อใครอยากได้เป็นผลัดสองแบบตัวอื่นนะครับผมส่วนตัวอื่นๆเนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อาจจะมีสับปะรดขนมปังมาเบิ้ลก็น่าจะพอไหวอยู่แต่ว่าถ้าให้เลือกดีที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นสมอกับตัวของมันฝรั่งนั่นแหละนะครับเพราะว่าถ้าเทียบเรื่องแต้มพื้นฐานอะไรเงี้ยผมมองว่าสมอน่าจะโอเคสุดส่วนในเรื่องของการได้เปรียบเรื่องระยะทางอะไรเงี้ยแน่นอนว่ามันฝรั่งก็ยังค่อนข้างกินขาดเนาะอย่างในด่านเนี้ยมันใช้มันฝรั่งค่อนข้างโอเคกว่าเพราะว่ามันได้เรื่องของระยะทางที่ไกลกว่านั่นเองเนาะก็เลยได้เปรียบตรงจุดนี้เนาะแต่แน่นอนถ้าเทียบเทียบเรื่องแต้มเบสอะไรเงี้ยสมอก็ดีกว่าเนาะก็ถือว่าเป็นการปรับที่ค่อนข้างแบบ คือหลักๆผมมองว่าเขาจงใจปรับเรื่องจังหวะผลัดแรกแหละ เพราะว่าไอตัว ดอกบัวเมื่อก่อนอะต่อให้จะเล่นตัวสัตว์เลี้ยงตัวไหน ไม่ว่าจะเล่นสัตว์เลี้ยง epic สัตว์เลี้ยง legendary อะไรเงี้ย มันจะมีเลือดเหลือที่แบบเหลือพอลงหลุมได้หนึ่งทีตลอดนะผมแต่พอปรับมารอบเนี้ยเล่นกับคู่กับสัตว์เลี้ยง legendary เนี่ยคือไม่สามารถลงหลุมได้จริงๆนะ เพราะว่าเลือดมันเหลือเป๊ะมากนะผมจากการที่เขา nerf cool time ให้มันนานขึ้นถึง สี่จุดสี่ วิเนี่ย ผมมองว่าเขาจงใจให้ตัวของเล่นจังหวะกับดอกบัวเนี่ยเลือดมันแบบไม่เหลือเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะผมซึ่งก็มองเป็นทั้งแง่ดีแล้วก็แง่ไม่ดีเหมือนกัน อย่างในผลัดแรกอะมันอาจจะดูไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่ายังไงมันก็ skill ท้ายทันอยู่ดี แต่ว่ามันจะไปส่งผลเสียกับเรื่องของการเลือกผลัดสองมากกว่านะผมด้วยความที่พอมันให้เลือดช้าลงเนี่ยแน่นอนว่าตัวเลือกผลัดสองในการเอามาเล่นคู่กันเนี่ยก็จะ drop ลงตามไปด้วย เพราะว่าใช้ผลัดสองเอามาเล่นได้น้อยลงนั่นเองนะผมคือไม่สามารถเล่นพวกตัวที่แบบต้องใช้เลือดเยอะกว่าประมาณแบบต้องใช้สองขวดเป๊ะอะไรเงี้ยจะไม่สามารถใช้ได้ แบบพวกแก้วมังกร อกชุน คอฟฟี่แคนดี้ ไดโนดอกไม้น้ำ ตะขาบอะไรพวกนี้ก็คือจะไม่สามารถเอามาเล่นได้ในกรณีที่ถ้าใช้เป็นมังกรเกล็ดบัวเป็นสัตว์เลี้ยงนะแต่ว่าตัวพวกนั้นก็ยังสามารถใช้ได้ในกรณีที่เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงไปใช้เป็นสัตว์เลี้ยง epic นะ แต่แน่นอนนะถ้าเล่นคู่กับสัตว์เลี้ยง legendary เนี่ยแต้มดีกว่าพอสมควรสำหรับดอกบัว เพราะว่าแต้มจากสัตว์เลี้ยง legendary เนี่ยปัจจุบันค่อนข้างให้เยอะกว่าตัวสัตว์เลี้ยง epic ตัวเดิมมากนะผมคือสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยกับสัตว์เลี้ยง legendary เมื่อก่อนเนี่ยมันต่างกันนิดเดียวตรงที่สัตว์เลี้ยง legendary มันให้เลือดมันให้แบบ แต้มที่เยอะกว่าถูกไหมแต่ว่า combo bonus มันบวกน้อยกว่า ซึ่งปัจจุบันก็เหมือนกันนะผมแต่ว่าเขาเพิ่ม range ความต่างในการที่ทำให้ตัวสัตว์เลี้ยง legendary เนี่ยแต้มค่อนข้างฉีกกว่าตัวสัตว์เลี้ยง epic ไปเลย แต่ว่าสัตว์เลี้ยง epic เนี่ย cooldown เร็วกว่าอ่ะก็จะต่างกันตรงจุดนี้นะ ดังนั้นถ้าจะเล่นดอกบัวเนี่ยผมมองว่าก็ยังใกล้เคียงกับเดิม แต่ว่าสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยอาจจะดีกว่านิดนึงในกรณีที่ถ้าจะเล่นแบบผลัดสองหลากหลายอะไรแบบนี้นะผมแต่ถ้าเล่นเอาแต้มแบบจริงๆจังๆเลยเนี่ยแน่นอนว่าสัตว์เลี้ยง legendary ก็จะใช้งานได้ดีกว่านั่นเองนะก็จะต่างกันตรงจุดนี้เนาะก็ขึ้นอยู่กับแนวทางละกันนะแต่ยังไงแน่นอนถ้าเล่นกับสัตว์เลี้ยง legendary เนี่ยขออภัยนะเริ่มลิ้นพันละไอสัตว์เลี้ยงมังกรเกล็ดบัวเนี่ยแน่นอนว่าแต้มโดยรวมก็ดีกว่าอยู่แล้วนะ <laughs> อย่างว่าแต้ม base ค่อนข้างต่างกันพอสมควรนะสำหรับสัตว์เลี้ยงรอบนี้ คือเมื่อก่อนเนี่ยแต้มสัตว์เลี้ยงมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นไงเออบางทีสัตว์เลี้ยง epic อาจจะได้เปรียบกว่าด้วยซ้ำนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยสัตว์เลี้ยง epic มันได้ในเรื่องของ cooldown ที่เร็วกว่า แล้วก็มีเรื่องของ combo bonus ที่เยอะกว่า แต่ปัจจุบันตอนนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงของ Legendary เนี่ยเจ้ามังกรเกล็ดบัวเนี่ยถึงแม้ว่า combo bonus จะยังโดยรวมอาจจะเหมือนเดิมทุกอย่างนะผมแต่ว่าแต้มจากความสามารถสัตว์เลี้ยงเนี่ยค่อนข้างให้มากกว่าเดิมเยอะพอสมควร มันก็เลยทำให้แต้มเนี่ยดูฉีกจากตรงจุดนี้นะผมแต่ว่าถ้าเอามาเทียบกันจริงๆแล้วอะแต้มก็ห่างกันประมาณแบบสิบล้านเหมือนเดิมนะเพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าใครจำได้ตอนที่ผมเคยทดสอบเล่นดอกบัวกับมังกรเกล็ดบัวแล้วก็ดอกบัวคู่กับไอสัตว์เลี้ยงลูกออสอะก็แต้มห่างกันประมาณสิบล้านนะผมแต่ว่าในช่วงผลัดแรกอะแต้มจะค่อนข้างใกล้เคียงกันอะมันจะเริ่มไปแต้มต่างตรงที่ผลัดสองเพราะว่าสัตว์เลี้ยงให้แต้มเยอะกว่าถูกไหมแต่ว่าโดยรวมเนี่ย เรื่องของแต้มในช่วงผลัดแรกเนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะผมแต่พอมาปัจจุบันตอนนี้กลายเป็นว่าผลัดแรกอะแต้มเยอะถ้าเล่นคู่กับมังกรเกล็ดบัวจะเยอะกว่าตัวของลูกออสและเพราะว่า combo โบนัสมันค่อนข้างแบบใกล้เคียงกัน แล้วก็มีเรื่องของแต้มจากสัตว์เลี้ยงที่มากกว่าพอสมควรนั่นเองนะ โอเค ตรงจุดนี้นี่หวาดเสียวนิดนึงนะ เพราะว่าหมูมันมาตรงที่เป็นกองปลาเยลลี่หมีรุ้งพอดีที่เราต้องโดดนะอ่าโอเค ก็จบที่ แปดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านเนาะมาเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ M ต่อไปกันนะครับ โอเค เรามาปิดกันด้วย เอ็ม สาม กันนะกับพื้นที่จะส่งพิซซ่าเนาะเพราะในด่านนี้เนี่ยเซตทำแต้มผมจะใช้คล้ายๆกับใน M แรกเลยนะครับผมก็คือใช้เป็นตัวของซี่มาล่ากับขวดนมเนาะโอเค ก็สำหรับตัวของดอกบัวเนี่ยหลังจากที่เราได้ทำแต้มทดสอบอะไรกันมาเนี่ยปรากฏว่าในการเอามาเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าแต้มเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกับน้องไทม์นะผมก็คือยังไม่แซงสับปะรดกับดราก้อนแก้วมังกรนะสองตัวนั้นเนี่ยยังค่อนข้างโดดกว่าชัดเจนนะผมก็น้องน้องดอกบัวเนี่ยอาจจะห่างกันประมาณแบบพวกสิบล้านอะไรแบบนี้นะผมเกือบยี่สิบล้านแล้วแต่ด่านแล้วแต่เซตด้วยนะผมดังนั้นแต้มพื้นฐานโดยรวมเนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกับน้องไทม์ทรงโดยรวมจะใกล้กันเลยในเรื่องของแต้มแล้วก็จังหวะเลยนะผมแต่ถามว่าสองตัวนี้ตัวไหนดีกว่ากัน ผมมองว่าถ้าให้เทียบกันเนี่ยจะค่อนข้างใกล้กันมากนะผมแต่น้องไทม์อาจจะมีภาษีที่ดีกว่านิดนึงตรงที่น้องไทม์เนี่ยปัจจุบันผมมองว่าถ้าเป็นในการเล่น Breakout เนี่ยจะยังค่อนข้าง meta กว่าตัวของดอกบัวนิดนึงนะผม แต่ว่ามันก็ค่อนข้างใช้งานแบบใกล้เคียงกันอะดังนั้นผมมองว่าก็โดยรวมไม่ได้ต่างกันมากนะผมแถมช่วงนี้เนี่ยมันมีแพ็คของดราก้อนดอกบัวกลับมาขายด้วยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเผื่อใครที่ปั้นดอกบัวไว้ใกล้ตันแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบขายนิดนึงก็ซื้อแพ็คมาเติมได้นะครับหรือว่าใครแบบอยากเริ่มจากศูนย์ก็ช่วงนี้ก็น่าปั้นเพราะว่าแพ็คพวกเนี้ยเวลามันเอากลับมาขายโดยคุณภาพโดยรวมราคาโดยรวมเนี่ยมันถูกกว่าเดิมพอสมควรนะผมโดยเฉพาะแพ็ค candy แล้วก็แพ็คคุกกี้เนี่ยถูกกว่าเดิมพอสมควรเลยนะผมแต่ว่านั่นแหละผมก็อาจจะไม่ได้เชียร์อะไรมากนะผมเพราะว่าณปัจจุบันตอนนี้ที่เห็นก็คือมันโหดในชิงถ้วยเป็นหลัก ส่วนใน Breakout เนี่ยอาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่พอทดแทนได้บางตัว ซึ่งอันนี้พูดไว้ในเชิงของกรณีที่อัปเดตประมาณแบบ สองสาม วันแรกนะ เพราะว่ายังไม่ได้มีข้อมูลที่ชัดขนาดนั้น ไม่แน่ว่าอาทิตย์หน้าหรือภายในวันที่ผมลงคลิปเนี่ยมันอาจจะมีดอกบัวโผล่มาใน Breakout ก็ได้นะผมดังนั้นอันนี้ก็คือพูดในเชิงของข้อมูลที่ผมมีอยู่นะตอนนี้นะอ่ามันอาจจะมีแบบมีการปรับเปลี่ยนได้ในอนาคตนะผมอย่างว่าเกมนี้ meta มันแทบจะเปลี่ยนรายวันรายอาทิตย์ตลอดนะผมอัปเดตทีนึงบางตัวอาจจะตกกระป๋องไปเลยก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วเนาะดังนั้นคือ meta มันค่อนข้างเคลื่อนกันไวนะผมสำหรับเกมนี้ ยิ่งถ้าเป็น Legendary เนี่ยโอกาสที่จะเข้า meta อะไรเงี้ยก็มียิ่งมีสูง อย่างตัวดอกบัวเนี่ยผมมองว่าก็มีสิทธิ์ที่ถ้า ตอนนี้อาจจะยังไม่เข้ามาในอัปเดต แต่ไม่แน่อัปเดตหน้าอาจจะมาก็ได้ในฐานะตัวเบรกนะผมดังนั้นก็ดูดูไว้เนาะสำหรับตัวจังหวะในการเอาไว้เล่นใน Breakout นะผมส่วนในชิงถ้วยเนี่ยผมมองว่าก็อยู่ได้ประมาณแบบใกล้เคียงกับพวก Legendary ที่ buff มานั่นแหละนะผมก็รอประมาณแบบเดือน สอง เดือนอะไรเงี้ยก็มีสิทธิ์ตกกระป๋องสูงเหมือนกัน ก็มีสิทธิ์ที่พวกแบบ Epic จะมาทำแต้มได้ใกล้เคียงกันนะผมแต่ต้องยอมรับเลยว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงยุคมืดแห่ง Legendary จริงๆ เพราะว่า Legendary แบบใช้งานได้ค่อนข้างเยอะมากนะผมใครที่แบบไม่ได้ปั้น Legendary เลยอะไรเงี้ยแบบไม่มี Legendary เก่าๆใช้เลย ผมมองว่าค่อนข้างเสียเปรียบในช่วง patch นี้นะผม โอ้ยผมเก็บไอ้ตรงนี้ไม่ได้เลยเป็นจุดที่เก็บยากนิดนึงนะผม จังหวะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคก็ผลัดสองผมใช้เป็น small เหมือนเดิมนะผมคือช่วงนี้มันเป็นช่วงยุคที่แบบต้องใช้ Legendary กันค่อนข้างเยอะนะผมทั้งในชิงถ้วย Breakout ซึ่งถามว่ามันมี Epic ที่ทำหน้าที่ทดแทนได้ไหมมันก็มีแหละแต่ว่าโดยรวมเนี่ย Legendary มันค่อนข้างแบบทำผลงานไว้เยอะพอสมควรแล้วก็ช่วงนี้ buff มาให้ใช้เยอะนะผมตัวเก่าๆหลายๆตัวมันก็ยังไม่ได้ตกกระป๋องหรือตก meta ขนาดนั้นขนาดหงอ่ะมันก็ยังใช้ได้อยู่เลยใน meta ปัจจุบันนะผมดังนั้นช่วงนี้ Legendary ก็จะแบบเยอะมากๆอย่างที่บอกเนาะใครไม่มี Legendary เนี่ยก็อาจจะเสียเปรียบนิดนึงนะผมแถมช่วงนี้ Legendary หลายๆตัวก็คือมันมาพร้อมกับ candy ด้วยนะผมก็ยิ่งแบบค่อนข้างยากไปหน่อย ผมเลยมองว่าช่วงนี้อาจจะอยู่ยากนิดนึงนะ <laughs> แต่ถ้าเป็นในชิงถ้วยอะไรเงี้ยก็น่าจะคล้ายๆเดิมแหละเพราะส่วนใหญ่มันก็มี Legendary มาตลอดอัปเดตมาตลอดอยู่แล้วไงแต่ถ้าเป็นใน Breakout อะไรเงี้ยก็อาจจะยากขึ้นนะเพราะว่า meta ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่ Legendary มากกว่าแต่ก็อย่างที่บอกมันก็พอมีตัวทดแทนได้นะผม แต่ก็นั่นแหละมันก็จะอยู่ยากอะเนาะอืมถ้าใครแบบมีสักตัวสองตัวไว้อะไรเงี้ยก็ดีนะผมเพราะว่า Legendary เนี่ยผมมองว่ามันอยู่ใน meta ได้ยาวๆอ่ะเหมือนเดิมนะผมอยู่ได้ประมาณแบบสองเดือนก็ถือว่าค่อนข้างแบบอยู่ได้ยาวแล้วแหละ อ่ะโอเคก็ปิดไปที่แปดร้อยยี่สิบสามล้านนะผมมาเดี๋ยวเราไปสรุปตัวของดราก้อนดอกบัวกันดีกว่านะครับ โอเคก็มาดูกันที่ scoreboard กันนะผมก็ล่าสุดเนี่ยแต้มของดอกบัวเนี่ยอยู่ที่แปดร้อยสามสิบล้านสำหรับในด่านสองสวรรค์แห่งขนมหวานเนาะก็ผลัดสองอย่างที่บอกไปว่าที่โดดเด่นเนี่ยก็จะมีพวกสมอลองเดอชาแล้วก็เป็นตัวถังหูลู่ส้มแล้วก็เป็นมันฝรั่งนะผม สามสี่ตัวเนี้ยจะเหมาะเอามาเล่นเป็นผลัดสองให้กับตัวของดอกบัวเนาะส่วนด่านวิหารวีรบุรุษเนี่ยก็ใช้เป็นผลัดสองมันฝรั่งตอนนี้สุดที่แปดร้อยหกสิบเอ็ดล้านนะผมส่วนถ้าเป็นเซตอื่นอะไรเงี้ยก็จะมีโผล่มาบ้างก็คือใช้สมอในด่านนี้ก็มีเซตสัตว์เลี้ยง epic โผล่มานะผมแต่ว่าอันนั้นต้องใช้เป็นผลัดสองแก้วมังกรเนาะส่วนในพื้นที่จัดส่งพิซซ่าเนี่ยอันนี้ก็อาจจะยังเป็นรองน้องไทม์อยู่นิดหน่อยนะผมแต่โดยรวมก็ใกล้กันเนาะตอนนี้สุดที่แปดร้อยยี่สิบหกล้านเนาะซึ่งน้องไทม์เนี่ยตอนนี้สุดที่แปดสามเอ็ดนะผมแต่ว่าอันนั้นมันขี้โกงนิดนึงเพราะว่ามันใช้ผลัดสองเป็นตัวแก้วมังกรไงแต่ถ้าใช้เป็นผลัดสอง epic เหมือนกันอะไรเงี้ย แต้มก็อยู่ในระดับใกล้กันนะผมเพราะอย่างนี้เห็นว่าดอกบัวเนี่ย buff มาก็อยู่ในเกณฑ์ใกล้เคียงกับน้องไทม์นะผมยังเป็นรองสับปะรดกับตัวของแก้วมังกรอยู่นิดนึง แต่แต้มโดยรวมเนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณแบบอันดับ สาม ของคุกกี้ที่ทำแต้มได้ดีที่สุดในชิงถ้วยนะ meta ตอนนี้เลย ส่วนในการเล่น Breakout เนี่ยอันนี้ผมไปเช็คอีกรอบมาให้แน่ใจแล้วนะผมน้องยังไม่โผล่ในตัวของเซต Breakout meta ปัจจุบันเนาะแต่ถามว่าใช้ได้ไหมผมมองว่าอาจจะใช้ทดแทนบางผลัดบางตัวได้ แต่ก็ไม่แน่อย่างที่บอกไปเพราะว่าในอัปเดตสิ้นเดือนนี้มันจะมีการปรับปรุง Breakout สนามประลองมังกรอีกครั้งหนึ่งโดยการเพิ่มจำนวนผลัดไม่แน่ว่าตัวดอกบัวเนี่ยอาจจะโผล่มาในเซตก็ได้นะตอนนั้นนะผมดังนั้นมีสิทธิ์สูงที่จะได้ใช้เหมือนกัน ซึ่งดอกบัวเนี่ยในการ buff มารอบนี้ผมมองว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะผมใครมีดอกบัวตัวเก่า level max พร้อม candy พร้อมสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วเนี่ยกรณีเดียวกันกับน้องไทม์นะผมอยู่ใน meta ได้ยาวในระดับหนึ่งแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีเนาะแต่ถ้าไม่มีเนี่ยถามว่าจำเป็นต้องปั้นไหม ผมมองว่าถ้าเทียบกับน้องไทม์ความสำคัญอาจจะค่อนข้างแบบ drop กว่านิดนึง เพราะว่าน้องไทม์เนี่ยในการเล่น Breakout ยังดูได้ใช้งานมากกว่านะผมส่วนในชิงถ้วยเนี่ยมันก็ดีกว่าน้องไทม์แค่แบบนิดเดียวไม่ได้ดีกว่าฉีกขนาดนั้นนะผมดังนั้นก็เลยไม่ได้ต่างกันมากเนาะโอเคก็สำหรับในแผ่นนี้เนี่ยมันมีแพ็คของดอกบัวกลับมาขายด้วยนะผมซึ่งแพ็คของดอกบัวรอบนี้จะคล้ายๆกับ Legendary ตัวเก่าๆแต่ก็จะมีแอบต่างกันนิดนึงตรงที่ถ้าเป็นตัวเก่าๆรอบก่อนเนี่ยมาเป็นแพ็คเดียวซื้อรอบเดียวจบ แต่ตัวของดอกบัวเนี่ยมันต้องซื้ออย่างละสามแพ็ค คุกกี้สัตว์เลี้ยง แล้วก็ candy เลยนะผมต้องซื้ออย่างละสามแพ็คถ้าจะเริ่มจากศูนย์ ก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะ ข้อดีคือต่อแพ็คเนี่ยมันจะถูกลงแล้วก็แบบใครขาดนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็ซื้อแค่แพ็คตามที่จำนวนที่ขาดได้ แต่ถ้าเทียบกับราคาอันเดิมอะไรเงี้ยแน่นอนว่าราคาถ้าเทียบกับราคาแพ็คอันเดิมของ Legendary เก่าที่มักจะวนกลับมาขายเนี่ยแน่นอนรวมกันจะแพงกว่า เพราะว่าถ้าเป็น Legendary เก่ากลับมาขายเนี่ยคือปกติเนี่ยมันซื้ออันเดียวจบเลย แต่ดอกบัวเนี่ยมันต้องไปซื้อแยกอีกทีหนึ่งนะผมโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะผมเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นการเล่นคู่กับสัตว์เลี้ยง epic ให้ดูกันนะผมว่าสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยมันประมาณไหน ซึ่งจริงๆก็น่าจะเห็นใน scoreboard ไปนิดนึงแล้วแหละว่าเซตสัตว์เลี้ยง epic ก็มีแอบโผล่มาบ้างเหมือนกันนิดนึงนะผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย